ลองนึกดู ที่คนบางคน เล่นไพ่เป็นต้นจนตลอดคืนเล่นหมากรุกเป็นต้นจนตลอดคืน เล่นอย่างอื่นๆเป็นต้นจนตลอดคืน พวกที่ไปเที่ยวในอบายมุขตามสถานที่ต่างๆที่จัดขึ้นกันอย่างเป็นบ้าเป็นหลังที่ในกรุงเทพมหานครเวลานี้ก็อยู่กันตลอดคืน เขาก็อยู่ได้และไม่ตาย งั้นเรา จะทำสิ่งที่ดีกว่านั้นประเสริฐกว่านั้นคือบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ควรจะอยู่ได้ หรืออย่างหนึ่งในทางที่ น่านึก ก็เช่นว่า ถ้าบิดามารดา เจ็บหนักจะตายอยู่แล้ว เราก็นอนไม่หลับ เราก็ต้องปฏิบัติรักษาพยาบาลกันจนตลอดคืนอย่างนี้ก็ยังทำได้ แล้วก็ผลัดกันกี่คืนกี่คืนก็ยังทำได้ ถ้าเราถือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความสำคัญยิ่งไปกว่านั้นอีกเราก็ควรจะทำได้ บางทีไม่ใช่บิดามารดาแต่เป็นสามีภรรยาเจ็บไข้ได้ป่วยก็นอนไม่หลับต้องพยาบาลกันตลอดคืน บางทีก็เป็นลูกเด็กแดงๆลูกเล็กๆไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยก็พยาบาลกันได้อยู่ตลอดคืน แต่ที่ที่จะเป็นการบูชาแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กลับทำไม่ได้ อย่างนี้จะเรียกว่าเป็นคน ที่จริงมากหรือจริงน้อยอย่างไร เป็นคนที่ซื่อตรงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มากหรือน้อยอย่างไร เป็นพุทธบริษัท ที่แท้จริงมากหรือน้อยอย่างไร ขอให้ลองไปคิดดู ถ้าใครมีความเห็นอย่างไร ก็จงถือเอาตามนั้น แต่ให้ได้ใจความสำคัญที่ว่า ถ้ามีการเคารพมากบูชามากก็ต้องมีการเสียสละมาก จนกระทั่งเสียสละ ชีวิตเลือดเนื้อ อย่างที่เราได้กล่าวกันอยู่เสมอๆเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าว่า ขอบูชาด้วยร่างกายและชีวิตนี้ ในบททำวัดเย็นเป็นต้น พอถึงวันอย่างนี้ก็ควรจะทำให้มากเป็นพิเศษยิ่งกว่าวันใด ดังนั้นจึงได้ชักชวน พุทธบริษัททั้งหลายให้มีการเสียสละในวันนี้มากเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องกินและเรื่องนอน ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้คนโง่ ใครไปหลงในเรื่องกินเรื่องนอนคนนั้นจะโง่ ยิ่งหลงมากเท่าไรจะยิ่งโง่มากเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป็นการถูกต้องแล้วที่จะต่อสู้กับเรื่องนี้ ที่จะบรรเทาความเห็น แก่เรื่องกินเรื่องนอนนี้เสียให้มากที่สุด แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่า ใช้ การเสียสละนั่นเป็นเครื่องบูชา แก่วัตถุสูงสุด คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดังที่กล่าวแล้ว ทีนี้ก็มาถึงเรื่องปฏิบัติ โดยตรง เช่นวันนี้จะต้องทำให้ดีที่สุดในเรื่องศีลในเรื่องสมาธิในเรื่องปัญญา รักษาศีลสุดความสามารถ เช่นอุโบสถศีล ทุกอย่างทุกประการ ที่เราจะต้องเสียสละเป็นพิเศษเช่นไม่กินอาหารตอนเย็นจะต้องนอนกับพื้นกระดานหรือบนเสื่อสาดที่แข็งกระด้าง ยังจะต้องเว้นสิ่งที่เคยตามใจตัวอย่างอื่น นี่ก็เป็นทำให้เต็มในส่วนศีล สำหรับส่วนสมาธินั่น ก็ต้องทำจิตใจให้สงบให้มากที่สุด เช่นอย่างน้อยที่สุด ก็ระลึกนึกถึงแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ นี่ก็เป็นสมาธิด้วย และเป็นการ ตอบแทนพระคุณกตัญญูกตเวที แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วย และเป็นความเพียรเป็นอะไรอีกมากมากมายหลายอย่าง ซึ่งสงเคราะห์เป็นสมาธิ สำหรับเรื่องปัญญาหรือวิปัสสนานั้น ก็ควรเราก็ควรจะใช้เวลาเช่นวันนี้เป็นวันสำหรับพิจารณา ในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา อันเป็นหัวใจแห่งคำสอนของพระพุทธองค์ ที่พระพุทธองค์ทรงมุ่งหมายอย่างยิ่งว่าสาวกทั้งหลาย จะได้ประพฤติปฏิบัติในข้อนี้ เพื่อดับทุกข์ได้สิ้นเชิง เราก็เอามาพิจารณา ใคร่ครวญกันเป็นพิเศษเช่นในวันนี้ พูดกันก็พูดกันแต่เรื่องนี้ปรึกษากันก็ปรึกษากันแต่เรื่องนี้ ทำการพิจารณาก็พิจารณากันแต่เรื่องนี้ ชักชวนผู้อื่นให้กระทำแต่เรื่องนี้ นี่ก็เรียกว่าบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญามากเป็นพิเศษในวันนี้ นี่เป็นปฏิปัติบูชาอย่างสูงสุด ในวันเช่นวันนี้ จึงได้ขอร้องท่านทั้งหลาย เป็นพิเศษ ให้มีความสนใจ อย่าได้ไปเห็นแก่เรื่องกินเรื่องนอน เรื่องเล่นเรื่องหัว เรื่องสนุกสนานทางตาทางหูทางจมูกเป็นต้นเลย จงทำในใจว่า วันนี้เป็นวันพิเศษ ในตอนเที่ยง ของวันนี้ พระอรหันต์ตั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน นั่งประชุมกันอยู่ในสวนไผ่สวนป่าไผ่ใกล้เมืองราชคฤห์ ท่านทำอะไร เราลอง แอบไปดู สมมุติว่าเราจะลองแอบไปดู เราค่อยย่องย่องเข้าไป ที่ริมป่าแล้วแอบดูว่าท่านทำอะไร แล้วเราจะรู้สึกอย่างไรบ้าง เราคงจะรู้สึกพอใจ และตื่นเต้น จนลืมหิวลืมกลัว ลืมอะไรหมดทุกอย่าง และนั่งดูอยู่ด้วยความพอใจ จนหามรุ่งหามค่ำก็ยังจะทำได้ นั่นดังนั้นขอให้เราลองนึกอย่างนี้ ว่าเราจะเฝ้าดูพระอรหันต์ทั้งหลาย และเอาการนั่งเฝ้าดูเป็นการบูชา พร้อมกันไปในตัว แต่ในเวลานี้เราก็ไม่ต้องนั่งดูเปล่า เรานั่งทำจิตทำใจไปตามคำสั่งสอนของท่านด้วย จึงจะเป็นการดู นั่งดูท่านอย่างแท้จริง คือดูในจิตใจของท่าน ย่อมดีกว่าดูที่เนื้อที่ตัวของท่าน เมื่อจะดูที่จิตใจของท่าน ก็ต้องพิจารณาธรรมะอย่างเดียวกันกับที่มีอยู่ในจิตใจของท่าน นั้นจง นั่งพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นต้น ก็เป็นการดูถึงจิตใจของท่าน เลยเป็นการนั่งดูพระอรหันต์ที่ประชุมกัน อย่างแท้จริง ยิ่งกว่าที่จะนั่งดู เพียงตัวร่างกายของท่าน ถ้าเราก็เสียสละ โดยวิธีที่กล่าวแล้ว ไม่เห็นแก่กินไม่เห็นแก่นอน เป็นการบูชาอย่างนี้ คงจะ ดีกว่านั่งหากดีกว่าการนั่งดูเขาเล่นไพ่จนสว่าง หรือนั่งดูเขาปฏิบัติพยาบาลคนเจ็บคนไข้จนสว่าง เป็นต้นเป็นแน่ ถ้าเห็นด้วยก็จงเตรียมกระทำให้สุดความสามารถของตน